ก็เลยเกิดขึ้นมาแล้ว
เพราะว่ามีผู้ที่ร่วมใส่ใจใช่ไหมเป็นจำนวนมากค่ะในความรักครั้งนี้ค่ะ
เออชาปนะใส่ใจ
อ่ะแล้วเบลล่ะคะ character ในเรื่อง
ใน
ก็จะเป็นแบบนายฮอย
โบ๊ะบ้าหรือเรียบร้อยนะ
นายฮอยก็คือเป็นแบบสาวห้าวคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันไม่รู้จักความเป็นอะไรคือกุลสตรีหรือว่าจะต้องปฏิบัติตัวยังไง เพราะว่าปกติเราสนิทแต่กับควายไม่เคยสนิทกับคน <laughs> พอทีเนี้ยพอมันต้องมาใช้ชีวิตใช้อยู่อยู่ในสังคมร่วมกับคนเนี่ยก็ต้องมีคนเนี้ยกับมี mentor คือพี่แพทณปภา
อืม
ได้เป็นพการในการสอนว่าเออเธอควรจะต้องทำตัวอย่างนี้นะถ้าเธออยากจะแบบให้มันดูเนียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยแบบเหมือนเกิดเกิดภาพเกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆตามมา รวมถึงเป็นคนที่นึกว่าตัวเองเป็นฮีโร่คิดว่าตัวเองจะสามารถปกป้องทุกคนได้หรือปกป้องบ้านเมืองได้
อ่า
ก็จะเห็นคำดวงไปในทุกๆที่ค่ะ เพื่อปกป้องไม่ว่าจะอะไรก็ตาม
เขามีวิชาด้วยไงการต่อสู้นู่นนี่นั่นจนถึงแบบว่าวิชาแบบอีกทางหนึ่งเขาก็ทำได้
อ่า
เล่นเป็นคนเก่งอีกค่ะ
อืม เออ